โนเบล ด้วยประโยชน์มากมายของคลอโรฟิลล์เช่น เพิ่มเม็ดเลือดแดง เพิ่มออกซิเจน ลดระดับน้ำตาลในเลือด ช่วยระบบตับไต ให้ความสดชื่น ผิวพรรณเปล่งปลั่ง ช่วยระบบขับถ่าย ระบบกระเพาะอาหาร ลดอาการปวดประจำเดือน อาการปวดหัว ช่วยเสริมสร้างแคลเซียม ทำให้กระดูกแข็งแรงขึ้นมีเครื่องหมายอย.รับรองคงหายแปลกใจแล้วสิว่าทำไมดาราถึงชอบถือขวดน้ำสีเขียว
วิทยากรที่จะมาบรรยายในวันนี้นะครับ ท่านเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงมาก ประวัติการทำงานของท่าน ท่านเป็นผู้ก่อตั้งคณะแพทยศาสตร์สายพรีคลินิก คณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาล มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒหัวหน้าภาควิชากายวิภาคศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาล รองคณบดีคณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาล เป็นอาจารย์ประจำสอนนักศึกษาแพทย์มหาวิทยาลัยรังสิตขอกราบเรียนเชิญดรสังสิทธิ์ศรีสุคนบรรยายให้ความรู้กับท่านผู้ฟังด้วยครับ
ก็สวัสดีนะครับ คนมีเลือดเยอะแยะนะครับ เม็ดเลือดแดงมี 25 ล้านล้านตัว พาอาหารไปเลี้ยง เม็ดเลือดแดงมันกลมและมันก็เว้าเหมือนขนมโดนัท มันซ้อนกันอยู่ครับ พื้นผิวตรงเว้าๆนี้สำคัญมาก เป็นพื้นผิวที่ทำปฏิกิริยา จะแลกเปลี่ยนก๊าซออกซิเจน จะแลกเปลี่ยนอาหาร แลกเปลี่ยนที่พื้นผิวเว้าๆอันนี้ แต่ปรากฏว่าเม็ดเลือดแดงเนี่ยมันเกาะเป็นก้อน มันซ้อนเหมือนสตางค์มาซ้อนกันนะฮะเมื่อมันซ้อนอย่างนี้เป็นยังไง ตรงไหนมีเม็ดเลือดแดงก็เป็นกลุ่มซ้อนกันอยู่ ตรงไหนไม่มีก็เป็นน้ำเลือดพลาสมาว่างกันไปครับ นี่แหละครับคนป่วยครับ เพราะพื้นผิวในการทำงานได้ 5% ถึง 15% ประสิทธิภาพในการทำงานเม็ดเลือดแดงหายไปแล้ว 85% ถึง 95% คนที่เบื่อนะครับ เลือดจะเป็นอย่างนี้ทุกคนเลยครับ เราเบื่อเพราะพิษไปแทรกซึมในเลือด แล้วไปที่สมองก็ซึมเศร้าป่วยเป็นไข้เราจะต้องแก้ไขทำให้เลือดกระจายครับ คือทำให้เลือดบริสุทธิ์ เขาพบว่าสามารถทำได้ โดยใช้พืชผักเป็นตัวเดิน พืชผักดียังไงนะฮะ เลือดคนมีสีแดง เพราะมีฮีโมโกลบิน เลือดของพืชมีสีเขียว เพราะมีคลอโรฟิลล์ คนที่พบคลอโรฟิลล์เป็นคนแรก ดร.วินสแตเตอร์ ได้รับรางวัล Nobel Prize ดังไปเลยครับ คนที่พบฮีโมโกลบินชื่อดร.ฮันฟิชเชอร์ ก็ได้รับรางวัลโนเบลไปแล้ว ถ้าคนไม่มีเลือดตายครับถ้าพืชสีเขียวไม่มีคลอโรฟิลล์ตายครับฮีโมโกลบินนี้มันมีสีแดงเพราะมีเหล็ก ส่วนคลอโรฟิลล์มีสีเขียวเพราะมีธาตุแมกนีเซียม นอกนั้นเหมือนกันหมดเลยครับ มันเหมือนกันและอยู่ที่เดียวกัน มันต่างกันตรงกลางมีแมกนีเซียมในคลอโรฟิลล์และในฮีโมโกลบินมีธาตุเหล็กต่างนิดเดียวครับ เมื่อเป็นอย่างนี้คนคิดโอ้งี้สบายเลย เรากินคลอโรฟิลล์เข้าไปแทนเลือดเลยฮะแทนได้เลยครับ คลอโรฟิลล์ในพืชนั้นคนเอามาใช้ประโยชน์ได้แค่ 5% เพราะเราไม่มีน้ำย่อยที่จะเอาคลอโรฟิลล์ออกมาได้ เมื่อย่อยได้ประมาณ 5% จะต้องกินพืชนะครับ เขียวๆนะวันละ 1 กิโลกรัมถึง 2 กิโลกรัม ใครกินได้ กินวันละ100 กรัมพอไหว200 กรัมพอได้โอ้โหวันละ1 กิโลกรัมไม่มีทางฮะเรากินไม่ได้ทำไงดีเนี่ยต้องหาทางแก้ไขครับนักวิทยาศาสตร์จึงพยายามสกัดและเอามาใช้ทางการแพทย์ได้ผลจริงๆครับเขาเรียกว่าคลอโรฟิลบริสุทธิ์คำว่าบริสุทธิ์นะครับจะต้องมีเนื้อคลอโรฟิลอย่างน้อย 95% นี่คือคำจำกัดความของอย.องค์การอาหารและยาทั่วโลกเขายึดถือมานานแล้วเมืองไทยก็เป็นตัวนี้นะครับคำว่าบริสุทธิ์จะต้องมีเนื้อสารเช่นคลอโรฟิลนี้ 95% ขึ้นไปเขาทำได้ครับราคาแพงดับดิ้นเลยครับเอามาวิจัยโอ้ได้ผลดีมากสามารถทำให้บริสุทธิ์และสกัดออกมาได้โดยมีขบวนการ 15 ขั้นตอนและมีคุณภาพเหมือนของธรรมชาติแท้ทุกประการเลยครับคลอโรฟิลบริสุทธิ์แพทย์วิจัยกันมานะเป็นร้อยๆเรื่องมีเอกสาร paper ยืนยันเยอะแยะทั่วโลกครับที่เขาทำกันที่ฝรั่งทำนะฮะโดยเฉพาะอเมริกา ใช้ได้ผลดีมากข่าวนี้บูมมากคนวิจัยมีหลายสิบคนนะผมอ้างคนเดียวพอครับนายแพทย์ลอเรนซ์สมิธนะฮะเป็นศาสตราจารย์แพทย์นะฮะทางพยาธิวิทยาของมาเทมเปิลอยู่ที่รัฐเพนซิลเวเนียเขาทำเป็นกลุ่มใหญ่มากนะฮะเขาทำวิจัยและคลอโรฟิลอย่างนี้แหละครับไม่มีพิษฮะกินเท่าไหร่ก็ไม่มีพิษฉีดเท่าไหร่ก็ไม่มีพิษครับให้คนกินไปเรื่อยๆนะเท่าไหร่ก็ไม่มีอันตรายเห็นไหมฮะคลอโรฟิลเป็นสารตัวเดียวในโลกที่ถือว่าไม่มีผลข้างเคียงในการกินหรือฉีดครับยืนยันได้จากข้อมูลที่เขียนไว้เยอะแยะเลยครับคนทุกคนที่ป่วยคนทุกคนที่เครียดที่กลุ้มใจเสียใจเบื่อหน่ายเพราะออกซิเจนในร่างกายไม่บริสุทธิ์ครับควรจะต้องล้างพิษเพื่อทำให้ออกซิเจนในร่างกายนี้บริสุทธิ์เท่าที่ทำได้การล้างพิษที่ดีที่สุดนะฮะคือการล้างพิษในเลือดครับกินผักเขียวๆวันละ1 กิโลกรัมขึ้นไปอันนี้ทำไม่ได้แน่แหละครับเพราะอะไรเราไม่ได้ฝึกมาตั้งแต่เล็กวิธีที่แก้ไขง่ายมากคือกินคลอโรฟิลบริสุทธิ์ครับกินล้างพิษเลยรู้ผลเลยนะเพราะอะไรเพราะคลอโรฟิลเข้ากระเพาะมันซึมเลยครับเข้าเส้นเลือดไปทำหน้าที่เร็วมากเพียงแค่ประมาณครึ่งชั่วโมงเลือดกระจายคลอโรฟิลบริสุทธิ์นะครับล้างพิษในเลือดดีที่สุดผมเป็นนักธรรมชาติบำบัดนะครับผมไม่ป่วยมานาน5 ปีแล้วนะครับไม่เคยป่วยแม้กระทั่งเป็นหวัดซึ่งแต่ก่อนนี้ผมป่วยมาราธอนมีประวัติเยอะแยะยาวเหยียดป่วยทั้งปีทั้งชาตินะครับผมเป็นโรคภูมิแพ้เดี๋ยวนี้ไม่เคยป่วยอีกเลยครับเลือดบริสุทธิ์นะครับมันก็สามารถทำงานได้คลอโรฟิลล้างพิษในเลือดที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกเลยผมพูดเต็มปากเต็มคำแพทย์นักธรรมชาติบำบัดเขารู้มานาน